ภิกษุทั้งหลาย ลาภสักการะ และเสียงเยินยอ เป็นอันตรายที่ทารุณแสบเผ็ดหยาบคาย ต่อการบรรลุพระนิพพาน อันเป็นธรรมเกษมจากโยคะ ไม่มีธรรมอื่นยิ่งกว่า ภิกษุทั้งหลาย เปรียบเหมือนตัวกังสฬกะ ซึ่งกินคูถเป็นอาหาร อิ่มแล้วด้วยคูถ ท้องป่องด้วยคูถ อันหนึ่ง กองคูถใหญ่ก็มีอยู่ตรงหน้าของมัน เพราะเหตุนั้น มันจึงนึกดูหมิ่นกังสฬกะตัวอื่นว่า เราผู้มีคูถเป็นภักษา อิ่มแล้วด้วยคูถ ท้องป่องด้วยคูถ อันหนึ่ง กองคูถใหญ่ตรงหน้าของเราก็ยังมี กังสฬกะตัวอื่น มีบุญน้อย มีเกียรติน้อย ไม่รวยลาภด้วยคูถ ดังนี้ ภิกษุทั้งหลาย ภิกษุบางรูปในศาสนานี้ก็เหมือนกัน เป็นผู้ถูกลาภสักการะและเสียงเยินยอครอบงำเอาแล้ว มีจิตติดแน่นอยู่ในสิ่งนั้นๆ ในเวลาเช้าครองจีวรถือบาตร เข้าไปบิณฑบาตในหมู่บ้านหรือในเมือง เธอได้ฉันตามพอใจจนอิ่มแล้วในที่นั้นด้วย ทั้งเขาก็นิมนต์เพื่อฉันในวันพรุ่งนี้ด้วย ของบิณฑบาตก็เต็มบาตรกลับมาด้วย ภิกษุณี ครั้นกลับมาถึงวัดแล้วก็พูดพร่ำในท่ามกลางหมู่เพื่อนภิกษุว่า เราได้ฉันตามพอใจจนอิ่มแล้ว ทั้งเขายังนิมนต์เพื่อฉันในวันพรุ่งนี้อีก ของบิณฑบาตของเรานี้ก็เต็มบาตรกลับมา เรารวยลาภด้วยจีวร บิณฑบาต เสนาสนะ และคิลานะปัจจัยเภสัชบริขาร ส่วนภิกษุอื่นๆเหล่านี้ มีบุญน้อย มีอภินิหารน้อย จึงไม่รวยลาภด้วยจีวร บิณฑบาต เสนาสนะ และคิลานะปัจจัยเภสัชบริขาร ดังนี้ ภิกษุทั้งหลาย ภิกษุนั้น ถูกลาภสักการะและเสียงเยินยอครอบงำเอาแล้ว มีจิตติดแน่นอยู่ในสิ่งนั้นๆย่อมนึกดูหมิ่นภิกษุเหล่าอื่นผู้มีศีลเป็นที่รัก ภิกษุทั้งหลาย การได้ลาภของโมฆะบุรุษชนิดนั้น ย่อมเป็นไปเพื่อทุกข์ไร้ประโยชน์เกื้อกูลสิ้นกาลนาน ภิกษุทั้งหลาย ลาภสักการะและเสียงเยินยอ เป็นอันตรายที่ทารุณแสบเผ็ดหยาบคาย ต่อการบรรลุพระนิพพาน อันเป็นธรรมเกษมจากโยคะไม่มีธรรมอื่นยิ่งกว่า ด้วยอาการอย่างนี้ เพราะฉะนั้นในเรื่องนี้ พวกเธอทั้งหลายพึงสำเนียกใจไว้ดังนี้ว่า เราทั้งหลายจักไม่เยื่อใยในลาภสักการะและเสียงเยินยอที่เกิดขึ้น อนึ่ง ลาภสักการะ และเสียงเยินยอที่เกิดขึ้นแล้ว ต้องไม่มาห่อหุ้มอยู่ที่จิตของเรา ภิกษุทั้งหลาย พวกเธอทั้งหลาย พึงสำเนียกใจไว้อย่างนี้แล